อันนี้ผมว่าเป็นการ change แบบ reform เลยอะนะครับไม่ไม่ได้
อืม
change แบบเล็กๆน้อยๆนะผมว่าอันนี้คือปรับโครงสร้างอย่างมากมายเลยบริษัทไหนที่เป็นรัฐวิสาหกิจจะต้องรีดภาษีจะต้องถูกรีดเงินปันผลอ่าถ้าถ้าถ้าดูตามตามนั้นคร่าวๆนะจะโดนภาษีมากขึ้นประมาณหนึ่งและจะทำให้กำไรเนี่ยลดลงประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
นโยบายเศรษฐกิจของพรรคที่คาดว่าจะเป็นแกนนำของรัฐบาลชุดใหม่ก็คือนโยบายเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกล ตรงไหนครับ เรื่องของการเตรียมจัดการกับทุนผูกขาด หรือเรื่องของการแก้ปัญหาค่าไฟ หรือตรงไหนเนี่ยที่ทำให้อาจารย์เอกคิดว่ามีส่วนอาจจะมีส่วนในการที่จะกดดันราคาหุ้นแบงก์ครับอาจารย์เอ๋เอาแบบตามเนื้อผ้าตรงไปตรงมาได้เลยนะครับอาจารย์เอ๋ครับ
คือ ตามตามเนื้อผ้านะ เราเราว่ากันตามนโยบายนะครับซึ่งนโยบายเนี่ยคือนโยบายเขียนมาก็เป็นแนวทางที่พรรคการเมืองเอาก้าวไกลเนี่ยอยากจะให้เป็นแต่เนื่องจากว่าเสียงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะสูสีกับพรรคที่สองพรรคเพื่อไทยนโยบายบางนโยบายเนี่ยค่อนข้างจะสอดคล้องไปด้วยกันเช่นขึ้นค่าแรงเนี่ยพอๆกันผมว่าไม่ต่างกันมากแต่นโยบายบางอื่นเนี่ยมันไม่ได้ชัดมากกับพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของทุนผูกขาดถ้าใครเข้าไปอ่านนโยบายเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างแตกต่างค่อนข้างชัดนะถ้าเกิดใครเข้าไปอ่านแล้วก็ฟังสัมภาษณ์จากทางท่านหัวหน้ารัฐหัวหน้าเศรษฐกิจของทางพรรคนะนะครับแต่ว่าหลายๆอันอ่ะก็เป็นคุณนะเช่นนะคือต้องยอมรับว่านโยบายตรงนี้คือนโยบายที่เอาเงินคนตัวใหญ่มาให้คนตัวเล็กอ่ะนั่นคือภาพที่พรรคก้าวไกลทำ
อาๆ อืม ลดความเหลื่อมล้ำ
เหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำก็ชัดเจนนะครับก็จะเป็นนโยบายเชิงเป็นสาธารณะเป็นเป็นเป็นสาธารณะมากขึ้นกว่าที่จะรวยกระจุกจนกระจายก็จะกลายว่าเอาเงินของคนรวยมาไว้ในคนจนมากขึ้นมันก็เลยมีผลที่ทำให้เมื่อมีนโยบายซึ่งเขาเป็นเป็นภาพที่ผมเชื่อทุกคนก็เห็นกันอยู่คือ
อืม
หกแสนห้าหมื่น ล้านบาทมีนโยบายที่ต้องใช้จ่ายออกไปซึ่งผมทำการบ้านมาเนี่ยราย หกแสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยหลักๆเนี่ยมาอยู่ที่เรื่องของเชิงเชิงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวัสดิการนะครับก็คือสี่
อืม
สี่แสนล้านเนี่ยเงินผู้สูงวัยซึ่งคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกจุดห้า แสนล้านบาท สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินช่วยเหลือคนพิการนะครับเอ่อแล้วก็ประกันทั่วหน้าบวกการศึกษาแล้วก็เงินช่วยน้องๆบุตรหลานของพวกเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แทบจะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วคราวนี้
อืมๆ
ห้า หนึ่ง หกจุดห้า แสนล้านบาทนี่คือคีย์นโยบายที่เขา ขายเป็น policy นอกเหนือจากนโยบายเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญนโยบายเรื่องปรับเรียกว่าราชการ reform เลยอ่ะเนี่ยรอบนี้ถ้าเกิดทำได้นะซึ่งอันนี้ไม่เห็นใครทำอ่ะเป็นเป็นเป็นพรรคก้าวไกลที่เขียนมาชัดเจนในเชิง ในเชิงของนโยบายของพรรคเนี่ยค่อนค่อนข้างใครเข้าไปอ่านจะเห็นว่าค่อนข้างชัดแล้วค่อนข้างจะลึกแล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างเรียกว่า reform ได้เลยงานนี้งั้นเราเราเราไม่แตะในเรื่องของพวกพวกการเมืองพวกแก้รัฐธรรมนูญอันอื่นเราไม่แตะจะแตะเรื่องของตัวเศรษฐกิจคราวนี้เนี่ยพอคุณต้องใช้เงินเซซว่า หกแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยเอาเงินมาจากไหน นะครับ นโยบายที่เขียนมา หกแสนห้าหมื่น ล้านเอามาหลักจากอะไร นะครับซึ่งหลักการเนี่ยคือ เอามาจากอะไรส่วนส่วนรายได้เนี่ยนะครับหนึ่งก็คือภาษีที่ดินรายแปลงบวกรวมแปลง
อืม
บวกภาษีความมั่งคั่งบวกภาษีนิติบุคคลเพิ่มประสิทธิภาพเก็บภาษีทั้งหมดที่ผมรวมกันมาเนี่ยสี่แสนล้าน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ หกจุดห้า แสนแสนล้านบาทที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องเอามาเพื่อใช้จ่ายกับที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านั้น ภาษีที่ดินรายแปลงภาษีความมั่งคั่งนิติบุคคล listed company โดนครับ ปฏิเสธไม่ได้
อืม
ไม่ไม่ใช่แค่ตัวบุคคลนะตัวบุคคลโดนอยู่แล้วฮะ ที่ดินเอามาปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกผักเนี่ยโดนหมดครับ
อืม
โดนหมดครับแล้วโดนในอัตราก้าวหน้าด้วยหรือเปล่าเป็นไปได้สูง คนตัวเล็กตัวน้อยเท่าที่ผมฟังน่ะไม่ไม่ค่อยกระทบมากเพราะว่าเขาก็เข้าใจถึงความยากลำบากนั่นคือที่มาก็คือแล้วสวัสดิการน่ะค่อนข้างผมว่าเขามีความคล้ายกับฝรั่งเศสนะ ผมผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะแต่บังเอิญหัวหน้าทีมเศรษฐกิจจบฝรั่งเศส นะครับ
อืม
จบฝรั่งเศสจบจบปริญญาโทฝรั่งเศสฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะไปทางสแกนดิเนเวียก็คือเก็บภาษีแล้วยิ่งคนคนที่
ครับ
รอบนี้จะโดนเยอะก็คือคนรวย ทรัพย์สินรายได้จะโดนและโดนค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีเรียกว่าถ้าคุณไม่อยู่ประเทศไทยเขาตามเก็บคุณได้นั่นนั่นคือสิ่งเขาพูดเหมือนกัน
อืม
ตรงนั้นเยอะแต่ว่าบริษัทจดทะเบียนโดนไหมนิติบุคคลครับ
อืม
เก็บภาษีนิติบุคคลมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหาเงินได้ขนาดเป็นหลายแสนล้านที่เกิดขึ้น โยกงบประมาณ ก็แน่นอนว่าก็จะมีบางกระทรวงที่เขาจะโยกเงินมานะครับปันผลรัฐวิสาหกิจ โยกงบประมาณบวกปันผลรัฐวิสาหกิจเนี่ย
อืม
หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ โยกงบประมาณก็ก็อยู่ที่กระทรวง A มากระทรวง B อะไรที่มันดูและใช้ไม่คุ้มค่าตัดออกแล้วเอามาโยกมาสำหรับอะไรที่มันเกิดออกผลที่ชัดเจนมากขึ้นฉะนั้นอันนี้ถึงกระเทือนซางเลยฮะอันนี้ผมผมเชื่อว่าพี่ยุทธนาทราบดีอันนี้ผมว่าเป็นการ
อืม
change แบบ reform เลยอะนะครับไม่ไม่ได้
อืม
change แบบเล็กๆน้อยๆนะผมว่าอันนี้คือปรับโครงสร้างอย่างมากมายเลยนะครับก็ก็ไปว่ากันไปปันผลและวิสาหกิจ
อืม
นะครับ บริษัทไหนที่เป็นรัฐวิสาหกิจจะต้องรีดภาษีจะต้องถูกรีดเงินปันผล นั่นหมายว่าแผนโครงการที่เคยเสนอว่าจะลงทุนไอ้นั่นทำไอ้นี่เนี่ยพอเจอนี้เข้าไปเนี่ยฟรีซครับ
อืม
ถูกไหมครับเพราะแทนที่คุณจะเอาเงินไปลงทุนเพิ่มเขาจะรีดเงินพวกคุณเนี่ยเอามาจ่ายเป็นเงินที่เขาต้องจ่ายมาเพื่อช่วยเป็น สวัสดิการมากขึ้น
อืม
อันนี้โดนเก็บภาษีโยกภาษีสัมปทาน สัมปทานที่เคยมี ไว้หรือกำลังจะมีเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการ หยุดกันไว้ก่อน นี่คือประเด็นที่ทำไมหุ้นบางกลุ่มลงมากเป็นพิเศษที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยนโยบายตรงนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าจะกระทบ listed company แน่นอนไม่ไม่มากก็น้อยแต่กลุ่มที่โดนมากคือกลุ่มที่เป็นมีส่วนสัมพันธ์กับรัฐมีส่วนสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับสัมปทาน
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าจะโดนโดนแตะเยอะแต่โดยทั่วไปแล้วอาจจะต้องเจอจ่ายภาษีนิติบุคคลมากขึ้น
ครับแล้วแล้วแบงค์เนี่ยจะโดนแค่หางเลขพลอยฟ้าพลอยฝนกับเขาหรือโดนจังๆเนี่ยมีตรงไหนบ้างไหมครับอาจารย์เอ๋ครับจากนโยบายเศรษฐกิจเนี่ย
แบงค์ แบงค์ถ้า ถ้าดูน่าจะน่าจะโดนเรื่องนิติบุคคลภาษี
อืม
ภาษีนิติบุคคลซึ่งผมเคาะมาแล้วนะผมแอบเคาะมาแล้วนะ
ครับ อืม
ก็ก็จะมีบ้างไม่ถึงกับว่าแบงค์จะเอ่อก็ประมาณสัก
เยอะไหมเยอะไหมครับ
คร่าวๆนะเพราะว่าผมก็ต้องรอดูนะคร่าวๆจากที่เห็นเนี่ยประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไร
อืม
ที่จะหายไปเพราะว่า
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
จะโดนภาษีมากขึ้น
ครับ
อ่าถ้าถ้าถ้าดูตามตามนั้นคร่าวๆนะจะโดนภาษีมากขึ้นประมาณหนึ่งและจะทำให้กำไรเนี่ยลดลงประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะมีผลทำให้กำไรในปีนี้ก็จะโตน้อยหน่อยเพราะปีนี้ถ้าจะโดนก็คงโดนแค่ส่วนหนึ่งแต่ปีหน้าก็อาจจะโดนเต็มที่ก็จะมีผลเหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้าดูในเชิงของ
อืม อืม ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยน่าสนใจ เพราะว่ารอบนี้มันจะมีแตะเรื่องตัวค่าแรงขั้นต่ำซึ่งไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเนี่ยมองเหมือนกันว่าจะขึ้นตัวค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าของพรรคก้าวไกลบอกว่าขึ้นเลยสี่ห้าศูนย์
อืม
ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ขึ้นตลอดสี่ปีจากนี้จะขึ้นเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับตัวอัตราเงินเฟ้อหรือค่าครองชีพพรรคก้าวไกลก็บอกว่าหกร้อย
ครับ
สี่ปีผมบวกบวกลบแล้วนะไปถึง อันนี้ค่อนข้างไปด้วยกันงั้นเนี่ยพอขึ้นนี้ปุ๊บก้าวไกลก็ดักทางว่าอ๋อถ้าขึ้นปุ๊บกระทบ เอส เอ็ม อี นี่ใช่แต่ว่าเขาจะมีเงินช่วยเหลือตัวผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือเรื่องเงินประกันสังคมหรือว่าเข้าไปช่วยเหลือเรื่องจ่ายจ่ายแล้วเนี่ยจะต้องได้หักภาษีอะไรมากขึ้นหรือแม้ได้มีมีเงินในช่วยของกองทุนคนตัวเล็กเงิน
อืม
หนึ่งแสน ตั้งตัวหนึ่งล้านแล้วก็แต่ก็ถ้าถ้าอ่านดูนโยบาย
ครับ
เอส เอ็ม อี ของเขาเนี่ยลงลึกนะลงลึกและค่อนข้างจะเป็นคุณกับคนตัวเล็กมาก
ครับ
รวมถึงนโยบายนอกจากจะเรื่องของเออโอเคเราเป็นโทษในแง่ของตัวขึ้นค่าแรงแต่ว่าก็จะมีมาตรการภาษีช่วยแล้วก็จะช่วยเหลือในเรื่องของเอาเอาสินค้าไปขายในห้าง
ครับ
Modern Trade หรือไม่ก็คือให้เงินสนับสนุนอะไรเรื่องลอตเตอรี่อะไรเงี้ยใช้จ่ายซื้อซื้อเงินกับตรงนี้มันก็จะมีเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะช่วยเหลือคนตัวเล็กพอสมควรแต่ว่าก็คงต้องไปคุยกันเหมือนกันแต่ว่าคนตัวใหญ่ก็จะเจอภาษีที่ที่เพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยก็ก็มีทั้งบวกและลบอะที่เกิดขึ้นแต่ว่า
ครับ อืม
listed company ต้องยอมรับว่ากำไรเขาก็คงอยู่ในระดับพันล้านหมื่นล้าน
ครับ
อะไรเงี้ยก็คงจะก็คงจะต้องจ่ายจ่ายมากขึ้นในแง่ภาษีครับ
ครับ อันนี้คือวิเคราะห์ว่าถ้าเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลเพียวๆเนี่ยนะจะส่งผลกระทบต่อบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อแบงก์ยังไงบ้าง หลักๆก็คืออาจจะต้องจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มขึ้น นะ อันเนี้ยอันนี้ที่เห็นชัดหน่อยนะครับ นะช่วงนี้ครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับ นะขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับใน Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ หลักสูตรปิดผ่านทาง Facebook หลักสูตรล่าสุดของเรานะหลักสูตรนี้เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำโดยท่านอาจารย์ปรีลุประสิทธิ์นะครับ สมัคร Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ เรามอบหนังสือจับจังหวะซื้อขายด้วย Indicator โดยเฉพาะเน้นการจับจังหวะเข้าออกเล่มนี้ให้ มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับสนใจก็เพียงสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับได้เลยนะหรือติดต่อโดยตรงผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลยนะครับนะนี่คือล็อตล่าสุดนะครับแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยจับจังหวะซื้อขายหุ้นด้วย Indicator เล่มนี้ก็ดีนะครับ นะนี่คืออีกโปรนึงครับ นะ ซึ่งการวิเคราะห์ตัว Volume ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจควรจะต้องมีความรู้ควบคู่กันไปด้วยนะครับ นะท่านที่ถามถึง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสอง จับจังหวะการลงทุนหุ้นแบงค์ นะครับ Top ไฟว์ Bank นะครับ Top ไฟว์ Bank นะครับและนะ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสาม นะสแกนหุ้น อย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน นะถ้าท่านสนใจสมัครสองหลักสูตรนี้พร้อมกัน Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสอง และ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสาม ท่านจะได้ราคาพิเศษ ต่อที่หนึ่ง ต่อที่สองครับท่านจะได้รับหนังสือเล่มนี้นะครับมอบให้ไปด้วย มีจำนวนจำกัดนะครับ Volume Profile ศาสตร์แห่งนักเทรดวงในมูลค่า สามร้อยยี่สิบ บาทมอบให้ไปด้วยนะครับเป็นนะเป็นต่อที่สองนะครับสนใจก็เชิญได้เลยนะครับโปรคู่คลายร้อน นี่คือ สอง ผลงานหนังสือดีๆ ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร ยี่สิบสาม เคล็ดลับลงทุน เล่มสีดำซ้ายมือน่ะนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เอ่อ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโตนะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยง อ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะ สีดำซ้ายมือ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริง ตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง เข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก เอ็น เอฟ ที รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับ นี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า สี่ร้อย บาท เล่มขวามือนะครับ เล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับ คู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับ เล่มขวามือมูลค่า สี่ร้อย บาทนะโปร ยี่สิบสาม ก็คือซื้อ สอง เล่ม จากราคาเต็ม แปดร้อย เหลือเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก หนึ่ง ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลย